ใครม่รักเราเราก็อยาไปว่ามันเจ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 เกิดมาก็มาตัวคนเดียวก็วจะเป็นสไตล์แค่คนคนเดียวว่าหรือเปล่าวะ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 แล้วหลังมันเอาเรื่องของมึงเป็นนั่งวเรอที่มึงพังกรอนวนะวาวรักมันมากมาย ควารักของมึงเนี่ยมันไม่มีแค่กับมันหรอกมันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวันควาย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 นี่นง่นง่นี่งงงาวสินนดีเอาใจมันคืนมาให้เหมือนเอาไว้เก็บใจของมึงเรารักตัวเองนี่มันมากที่สุด น่าเลิกเป็นควายรักครั้งเดียวเนอมันน้ำเน่าที่สุดเลยชีวิตจริงนอาไว้แม่งไม่ใช่นี่ยายควรพอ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 เึงคิดจะตัวมึงเป็นอะไรตัวมึงแม่งไม่ใช่ล,ละเอกแล้วแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพบุตร แค่นิยาที่เอาไว้หลอกเด็กคนรักที่หลอกเอามึงไว้ซ้ายเป็นควายมึงยังจะโง่อีกเลยเนียเนยเนเนมึงเป็นคนมึงต้งกินค